ชิ้นนี้ดูเหมือนจะเป็นตะกรุดที่ซ้อทำขึ้นมาเป็นไซส์ที่ใหญ่ที่สุดสำหรับหลอดที่ทำมาในช่วงนี้เลยนะคะ จัดว่าดอกนี้นี่น่าจะอยู่ที่ประมาณ 18-19 มิลเลยค่ะ ซึ่งเป็นขนาดหลอดตะกรุดไซส์จัมโบ้นะคะ ที่ลูกค้าได้สั่งทำงานขึ้นมือกับหลอดตะกรุดที่เป็นทอง 90% ค่ะ จุดเด่นของงานที่เป็นดอกตะกรุดขึ้นมือเนี่ยนะคะ ก็จะได้ความหนาและเป็นหลังเต่านะคะ หลังเต่าหมายความว่าตรงสันของเขานะคะ จะเป็นอุ้มๆโค้งๆนิดนึงเขาเรียกว่าหลังเต่านะคะทำเป็นในสไตล์แบบหูข้างบน ซึ่งจะมีการเสริมนะคะ ห่วงและหูนะคะ ให้มีความหนามากขึ้น แต่ที่สำคัญค่ะงานของทางร้านของเราเนี่ยนะคะ ที่เป็นงานขึ้นมือเนี่ย จะเป็นเปอร์เซ็นต์ทองอยู่ที่ 90% ซึ่งมีใบรับประกันพร้อมกับใบเซอร์เปอร์เซ็นต์ทองแบบนี้แนบให้กับลูกค้าในทุกชิ้นงานไม่ว่าจะเป็นงานเลี่ยมกรอบแบบใดก็ตามค่ะ ถือว่าเป็นที่แรกนะคะ ที่กล้าให้ลูกค้าด้วยงานเลี่ยมทองคำแท้เปอร์เซ็นต์สูง ที่มาพร้อมกับใบเซอร์แบบนี้ ลูกค้าสามารถปักหมุดมาใช้บริการกับซอได้ที่ห้างทองรักษ์ศิริคลองหลวงปทุมธานี ยืนหนึ่งงานเลี่ยมทองคำแท้เปอร์เซ็นต์สูงจริง